สรุปภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากอ้อมใหญ่นะครับนครปฐมด้านนู้นมาผมขับมาผมก็รีวิวเพื่อนชมมาตลอดว่าผ่านอะไรมาบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับทัวร์ริ่งวิ่งไปเรื่อยนะครับ วันนี้วันที่ 15 มีนาคมนะครับวันอาทิตย์วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้านะตั้งแต่ 11 โมงครับ ก็วันนี้อากาศครึ้มไปหมดเลยนะครับผมก็อยู่ตรงหน้าบริเวณเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้นะสยามฟิตติ้ง อะไรสักอย่างเป็นโรงงานนะครับแบบนี้ก็คืออยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับก็เลย มาให้ดูบรรยากาศก่อนถนนตรงนี้เป็นถนนที่จะออกไปเชื่อมกับถนนเพชรเกษมข้างหน้าอีกประมาณ3 กิโลนะข้างหน้านะครับไอ้เส้นนี้มันจะไปออก อะไรอ่ะไปออกตลาดมหาชัยได้นะผมจำชื่อไม่ได้ว่าถนนตรงนี้เป็นเส้นอะไรเพราะผมเคยขับไปบ่อยขับไปออกนู่นนะออกตรงแยกพระราม2ออกไปทางนู่นนะไอ อะไรนะแม่กลองไปอะไรเส้นนี้ออกไปได้นะครับแต่ผมอยู่มาอีกฝั่งนึงเนี่ยฝั่งนี้มันก็จะ วิ่งเส้นนี้จะไปออกตรงแยกอ้อมน้อยนะครับแล้วก็เลี้ยวขวา นี่นะออกแยกอ้อมน้อยข้างหน้ารู้สีแยกข้างหน้ารู้นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าเพชรเกษมนะครับถ้าตรงไปตรงนู้นก็จะเป็นพุทธมณฑล สาย ไม่แน่ใจว่าสาย4หรือสาย5นะผมก็ไม่แน่ใจนะจำไม่ได้จริงๆเยอะนะเยอะจัดก็นี่ ให้ดูนะครับวันนี้มา แอโร่คู่ใจนะครับเดี๋ยวทัวริ่งวิ่งไปเรื่อย จุดหมายปลายทางจะอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพนะครับ ก็ มาดูบรรยากาศแล้วกันวันนี้ผมจะให้ดูว่า หลังจากที่วันนี้ฝนตกหนักมากพายุแรงมากเลยนะจะให้ดูบรรยากาศตลอดสองข้างทางถ้าผมจะบังภาพให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับว่า วันนี้พายุมีผลต่อสิ่งรอบข้างบนถนนและทางที่ผมกลับบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับมาสักระยะหนึ่งประมาณสัก2 กิโลกว่าๆได้นะครับก็เนี่ยมาถึงตรงหน้าโรงงาน ชุดเครื่องนอนโตโต้เห็นไหมนี่คือโรงงานโตโต้นะครับเนี่ยให้ดูก่อน โอเคนะเครื่องนอนโตโต้นะครับดังมากเลยนะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนี่คือ โรงงานผลิต ชุดนอนโตโต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับก็ข้างหน้านี้นะครับเมื่อกี้ผมผ่านมาฝั่งตรงนู้นนะน้ำท่วมนะครับเลนนู้นน้ำท่วมนะครับก็เป็นแนวอยู่ประมาณเกือบ500 เมตรได้นะครับตอนที่ผมขับมานะครับตรงนู้นแล้วก็จากตรงนี้มาเหมือนกันนะเนี่ยออกไปอีกประมาณสักกิโลนึงก็จะถึงแยกอ้อมน้อยแล้วนะด้านนี้นะครับเนี่ยโอเคนะครับวันนี้วันอาทิตย์ก็รถโล่งๆนะแต่เนื่องจากว่าฝนมันตกแล้วยังตกปรอยๆอยู่นะครับ มันก็เลย รู้สึกขับไปแล้วก็หนาวๆไปนะโอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อเลยนะผ่านแยกอ้อมน้อยมาแล้วนะเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ โอ้เป็นอะไรที่วัดดวงจริงๆเพราะเมื่อกี้สัญญาณไฟไม่มีนะครับตรงนั้นนะครับต่างฝ่ายต่างก็ออกมาแต่ละคนแต่ละคันแต่ละคันออกมาครับก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับก็เนี่ยผ่านมาได้แล้วตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าบริเวณโรงพยาบาลมหาชัย2นะครับนี่นะโรงพยาบาลมหาชัย2นะครับอยู่นี่ ครับนี่คือตรงบริเวณถนนเพชรเกษมนั่นแหละ ซ้ายมือเนี่ยที่ผมเห็นรถเมล์วิ่งผ่านไปเนี่ยมุ่งหน้าไปบางหว่านะครับ นะเข้าไปทาง ท่าพระนะครับหรือแยกบางหว่า BTS บางหว่าทางด้านนู้นนะครับข้างหน้าผมนี่ก็คือโรงงานเป็นไทยวัสดุนะครับตอนนี้เพิ่งเปิดเมื่อเร็วๆนี้เองนะก็เป็นที่ขายจำหน่ายพวกอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านหรือเครื่องมือช่างต่างๆนะครับเนี่ยให้ดูนะแล้วนี่คือแยกอ้อมน้อยกับสะพานข้ามมานะอันนี้คือถ้ามาจากทางสามพรานมาจากอ้อมใหญ่เนี่ย ก็คือถ้าหากจะผ่านแยกตรงนี้โดยที่ไม่ต้องรอสัญญาณไฟนะครับก็ข้ามสะพานมาได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับสะพานสูงนั่นคือสะพานข้ามมาจากอ้อมใหญ่นะครับก็จะมาผ่านตรงหน้าโรงพยาบาลมหาชัย2นี่นะครับแล้วเป็นยังไงนะครับต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะ โอเคครับฝนก็ยังตกปล่อยๆเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ตรงบริเวณเกือบถึงนี่แล้วนี่ตรงบริเวณเทศบาลอ้อมน้อยนะครับบนถนนเพชรเกษมนะครับวันนี้เป็นไงเห็นไหมบรรยากาศก็คือฝนตกพรำๆตลอดนะหลังจากเมื่อเช้านี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับเพราะเนี่ยอีกข้างหน้าเนี่ยผมไปเนี่ยมันก็จะไปถึงแยก เขาเรียกแยกอะไรผมจำไม่ได้เนี่ยสมุทรสาครเลี้ยวซ้ายนะครับ ไม่มันจะกลับรถออกสมุทรสาครไปทางขวามือถ้าตรงไปก็ไปกรุงเทพนะครับเนี่ยเห็นไหมข้างหน้านะครับ เนี่ย ครับแล้วก็เป็นพุทธมณฑลสาย4อ๋อเลี้ยวซ้ายเป็นพุทธมณฑลสาย4นะครับเนี่ยโอเค ให้เพื่อนชมกันนะครับวันนี้นะบรรยากาศเย็นๆนะครับฝนตกขับไปก็หนาวอยู่เหมือนกัน มาชมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ สักครู่นี้ขับผ่านแยกตรงนี้มานะครับอ๋อเขาเรียกว่าแยกสาครเกษมนะครับนะเขาเนี่ยเห็นไหมรถบรรทุกจะวิ่งข้ามสะพานไปน่ะไปออกสมุทรสาครกันทั้งนั้นเลยนะมาจากพุทธมณฑลสาย4ทางขวามือนะครับ ของนู้นน่ะถ้ามุ่งหน้าไปก็อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็ส่วนด้านนี้รถกำลังวิ่งมาจากกำลังเข้ากรุงเทพนะครับเห็นไหม อันนี้ที่สำคัญที่ผมแวะมาตรงนี้ให้เพื่อนชมกันนี่คือตรงนี้นะอยากจะแนะนำนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอัศวินนะครับอันนี้แหละที่ผมเคยทำรีวิวคลิปเอาไว้นะครับ ช่วงประมาณก่อนคริสต์มาสนะครับเขาติดไฟเยอะมากเลยนะเนี่ยมหกรรมไฟล้านดวงซึ่งตอนนี้ตลาดนี้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือว่า เป็นตลาดที่ตอนกลางคืนเนี่ยไฟเยอะมากไฟสวยมากแล้วก็ตลาดของขายเยอะมากนะครับอันนี้เพื่อนๆที่อยู่แถวแถบอ้อมน้อยอ้อมใหญ่สมุทรสาครเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีตลาดนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับวันนี้โอเคผ่านมาช่วงกลางวันมันก็ยังดูเป็นแบบนี้อยู่นะก็คือว่าถ้าหากว่าอยากจะลองเปลี่ยนบรรยากาศในการช้อปปิ้งมาซื้อของแบบตลาดนัดนะก็ลองดูนะครับมาก็ไม่ยากเย็นนะถ้าหากว่า มาเอารถมาเองก็วิ่งเส้นเพชรเกษมมาก็ถึงแยกเนี่ยสาครเกษมอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะตลาดนะแต่ตอนนี้เขาเห็นผมเห็น เขาเพิ่งมาเปิดเป็นลานเบียร์ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับแต่ว่าข้างในจริงๆแล้วเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยรู้สึกกลางคืนเนี่ยจะมีตลาดนัดนะแต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เขามีหรือเปล่านะคงไม่มีมั้งฝนตกแบบนี้นะครับนะข้อนี้เอามาอีกจุดหนึ่งที่ผมผ่านมาแล้วก็เลยเอามาให้เพื่อนได้ชมกันนะนี่คือตลาดอัศวินนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อ โอเคครับตอนนี้ผมมาถึงตรงแยกตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าแยกหมู่บ้านเศรษฐกิจนะครับซึ่งสามารถถ้าเทิร์นเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันก็จะไปออกตรงพุทธมณฑลสาย3ได้นะครับนี่คือตรงบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับขาเข้าในเมืองนะครับก็คือถ้าวิ่งจากตรงนี้ไปเนี่ยจะเห็นรถขาเข้าเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ สถานีรถไฟฟ้า BTS บางหว้าแยกบางหว้าหรือจะถึงเดอะมอลล์บางแคก็ได้แล้วก็เดอะมอลล์ท่าพระก็ได้นะครับเดี๋ยวจะผ่านไปตรงนี้เป็นยังไงนะครับวันนี้ก็จะเห็นว่าฝนตกนะถนนก็ลื่นๆนะมีอุบัติเหตุเป็นครั้งคราวเท่าที่ผมขับรถผ่านมานะครับก็ ใช้รถขับรถก็ขับไปด้วยความระมัดระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะตอนนี้ผมวิ่งผ่านจาก ที่เมื่อสักครู่นี้นะครับผ่านตรงแยกหลักสองมาผ่านตรงนี้มาขวามือเนี่ยมันจะเป็นเดอะมอลล์บางแคนะครับกับเป็นสถานีทางเชื่อมต่อนะสถานีไฟฟ้า MRT หลักสองนะครับบนบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับนี่แหละถึงแล้วนะก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับจากเมื่อสักครู่นี้จากตรงที่ผม จอดตรงแยก อะไรอะหมู่บ้านเศรษฐกิจใช่ไหมขับมาเรื่อยๆนะก็ตรงมาเรื่อยๆครับประมาณอีกประมาณสัก2-3 กิโลได้มั้งประมาณนั้นนะครับก็จะถึงแยกหลักสองเนี่ยก็จะถึงบริเวณตรงนี้แหละครับที่เดอะมอลล์บางแคแล้วก็สถานี MRT หลักสองแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีที่จอดรถนะของสถานี MRT ตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็ฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งผมก็เคยลองใช้บริการดูแล้วโอเคสุดยอดมากนะก็นี่แหละนะครับเป็น Park and Ride Building นะครับอันนี้อาคาร2แล้วก็อาคาร1ข้างหลังผมนะครับก็อยู่บนถนนเพชรเกษมนะครับนะเราจะมุ่งหน้ากันต่อไปนะครับจุดหมายปลายทางของเราก็คือ เอเชียทิกนะครับบนถนนเจริญกรุงนะครับวันนี้วันอาทิตย์ฟ้าฝน ก็ลอยมาเรื่อยๆนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้วฝนแห้งแล้วนะครับก็พยายามขับไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ใช้ความเร็วมากมายนักเพราะว่าถนนมันลื่นนะครับโอเคแล้วเจอกันนะโอเคครับ โอเคครับเมื่อกี้นี้จากสถานีหลักสองมานะครับ ผมก็แวะมาต่อที่สถานีตรงนี้นะคือสถานี MRT บางแคนะครับก็จะอยู่ติดกับตลาดบางแคข้างหน้านี้เลยนะครับเห็นป่ะนะครับเนี่ยเป็นนะตรงบริเวณถนนเพชรเกษม 62/3 นะครับตอนนี้เราจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับตรงบางหว้านะโอเคครับผ่านมาก็เลยแวะมาก่อนนะครับให้ดูนะข้างหน้านี่เป็นตลาดบางแคนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยก็เป็นสถานีที่ใหญ่แล้วรถวิ่งไปมาขวักไขว่พอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินทางกันต่อ โอเคครับสถานีต่อไปที่ผมมาถึงนะครับตรงนี้เป็นสถานีภาษีเจริญนะ จุดสังเกตง่ายๆเลยตรงสถานีนี้ก็คือจะมีห้างซีคอนนะเห็นไหมสีส้มๆในห้างซีคอนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการสะดวกมากเลยถ้าเพื่อนๆนั่งไฟฟ้า MRT มาลงที่สถานีนี้นะครับแล้วก็มีทางเชื่อมต่อนะครับไปนู่นนะไม่ต้องลงมาข้างล่างจากสถานีแพลตฟอร์มมาก็เดินทะลุเข้าไปเลยเขาจะทำทางเชื่อมนะครับเดินเข้าไปข้างในได้เลยนะสะดวกมากเลยก็ทำคล้ายๆกับที่เดอะมอลล์บางแคเหมือนกันนะครับนี่คือบริเวณ สถานีภาษีเจริญนะครับก็เนี่ยผมผ่านมาก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับจุดบนถนนเพชรเกษมเนี่ยจะมีสถานี MRT หลายสถานีมากเลยนะครับ ตั้งแต่หลักสองไปถึงนู่นเลยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะจะมีอะไรบ้างนะตอนนี้ก็มาถึงตรงสถานีภาษีเจริญแล้วโอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับไป ครับมาถึงที่นี่แล้วนะสถานีเพชรเกษม 48 นะครับ ก็ สังเกตง่ายๆนะครับ สถานีนี้จะอยู่ติดกับปั๊มปตทเลยนะครับ แล้วก็จะมี คอนโดสอง ฝั่งเลยมั้งนะก็ติดกันเนี่ยก็สะดวกในการที่ผู้อยู่อาศัยเนี่ยสามารถเดินทางกับ BTS ได้MRT ตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยมาดูก่อนนะ สิ่งสำคัญคือตรงเนี้ยที่ผมชอบมาบ่อยๆมากตรงนี้ก็คือเพชรเกษม 48/3 ข้างในเนี่ยจะมีร้านขายเต้าหวยน้ำเต้าหู้อร่อยมากเลยนะก็ผมจะมีเวลาถ้าก็จะมีเวลาถ้าผ่านตรงนี้ผมก็จะแวะมากินนะ อันนี้แนะนำเลยนะครับ อันนี้ปักหมุดไว้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆมาแถวนี้อยากลองมากินดูนะ อยู่ฝั่งเดียวติดกับสถานี MRT นะครับเพชรเกษม 48 เดินลงมาเลยนะ เห็นเนี่ยปากซอย 48/46/3 นะครับเลี้ยวขวามือมันจะเจอร้านขายเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ไม่ได้คิดค่าโฆษณานะครับ นี่นะครับก็คือเพชรเกษม 48 MRT นะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อ นะครับนี่ครับจากเมื่อสักครู่นี้เพชรเกษม 48 มาก็วิ่งเลาะมานะครับเลาะโค้งมาตามถนนเพชรเกษม มาถึงสถานีนี่แหละนะบางหว้านะครับ MRT อันนี้เป็นสถานีที่สำคัญสถานีหนึ่งเพราะว่าอะไรมันเป็นสถานีที่ติดต่อกับ MRT กับ BTS เลยนะครับเชื่อมกันนะ ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมกันเชื่อมต่อ ถ้าพูดเพื่อมาจาก BTS ก็สามารถที่จะต่อ MRT จากตรงบางหว้าเนี่ยไปสถานีหลักสองได้เลยนะครับโอเคนะครับให้เพื่อนชมนะเป็นอย่างนี้นะบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่ มีคอนโดมิเนียมมีอะไรที่มีคนมาอยู่อาศัยกันอย่างหนาแน่นเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนนี้ผมก็ใช้บริการตรงนี้บ่อยมากนะครับช่วงนั้นนะเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วนะครับ ก็เห็นตั้งแต่สถานี MRT ยังไม่เสร็จเลยนะจนทุกวันนี้ใช้การได้แล้วนะครับโอเคนะตรงนี้เป็นสถานี MRT บางหว้านะครับกับ BTS บางหว้าตรงนี้นะแล้วก็ ตรงไปข้างหน้าเนี่ยมันจะไปออกได้แล้วถ้าไปวิ่งตามถนนเส้นนี้ไปเนี่ยถ้าเลี้ยวซ้ายออกไปถนนราชพฤกษ์นะครับจะวิ่งออกเส้นนู้นนะไปออกไปเส้นทางสวนสาทรไปแถบอะไรประพฤกษ์ตรงนู้นนะตรงไปเลยนะไปบางไผ่นะครับไป อะไรไปบางแคนะไปอะไรได้ออกหมดนะครับถนนตรงนี้นะช่วงตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันนะโอเคครับ จากสถานีบางหว้ามาสักครู่นี้นะแยกมาเลยแยกตรงนั้นมาก็มาถึงตรงนี้สถานี MRT บางไผ่นะครับนี่เห็นไหมเบลเลอร์เลยอยู่ใกล้ๆนะจุดตรงนี้ก็คือนะก็อยู่ถนนบนถนนเพชรเกษมอยู่นะครับเนี่ยนะครับแต่ข้างหน้าไปเนี่ยมันก็จะมีผมไม่แน่ใจว่ามีอีกสถานีหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะตรงนั้นแต่ผมจะต้องเลี้ยวขวาและเลี้ยวขวาเพื่อไปทางท่าพระนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้จะได้จอดไหมนะก็แต่ให้เห็นกันว่าเนี่ยสถานีต่อมาเนี่ยจากหลักสองมาเรื่อยๆเนี่ยต่อไปก็เป็นสถานีบางไผ่แล้วไปข้างหน้าอีกนะก็สามารถจะไปถึงสถานีหัวลำโพงก็สิ้นสุดตรงนู้นเลยนะถนนสถานีกำแพงเพชรหรือก็สถานีเตาปูนอะไรตรงนั้นได้เลยนะ MRT เส้นนี้นะครับสายสีน้ำเงินนะครับก็โอเค ให้ดูอีกจุดหนึ่งแล้วกันที่ผมวิ่งผ่านมานะครับก็คือสถานีนี้บนถนนเพชรเกษมนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปต่อนะ โอเคครับ จุดหมายปลายทางผมอยู่ที่เอเชียทิกนะครับโอเคขอบคุณครับ จากสถานีบางไผ่มาอ๋อเป็นสถานีท่าพระนะครับ ตรงนี้นะเนี่ยจุดที่มันเชื่อมต่ออีกรถไฟอีกเส้นหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสายอะไรนะไม่รู้เปิดได้ยังผมก็ไม่ได้เคยใช้บริการตรงนี้เลยเลยจะไม่สามารถอธิบายได้ถูกนะครับก็ให้เห็นก่อนนะนี่แหละตรงนี้เป็นสถานีท่าพระนะครับถนนเพชรเกษมเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับจากตรงนี้ไปเนี่ยไปผ่านเดอะมอลล์ท่าพระผ่านแยกบุคโลแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญกรุงนะครับเอามาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะ ตรงนี้นะครับโอเค ผมผ่านเมื่อกี้แยกท่าพระมาแล้วนะครับ ก็ มาถึงเลี้ยวขวามาใช่ไหมจากสถานี MRT บางพระเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็มาแยกบางพระเลี้ยวขวามาผ่านเดอะมอลล์ท่าพระก็เมื่อกี้นี้มาถึงปั๊มเชลนะตรงนี้นะตรงแถวกรุงธนคอมเพล็กซ์อพาร์ตเมนต์นะ เอนเตอร์เทนเมนต์ นะครับก็คือกรุงธนคอมเพล็กซ์นะก็จากตรงนี้ไปเนี่ยอีกแป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะเลี้ยว ตรงไปนะไม่ตรงไม่เลี้ยวนะตรงไปนะครับแยกบุคโลแยกบุคโลตรงนั้นเสร็จแล้วก็ผมก็จะไปผ่านตรงสะพานกรุงเทพแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนเจริญกรุงนะครับก็เกือบถึงแล้วแหละนะจุดหมายปลายทางของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันถึงถนนเจริญกรุงแล้วนะเมื่อกี้จากแยก ท่าพระนะจะมองท่าพระผมเลี้ยวซ้ายมานะครับเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยข้างหลังที่เพื่อนเห็นเนี่ยตรงอีกไม่แป๊บเดียวนะไม่เท่าไหร่นั้นไม่กี่เมตรเนี่ยก็ถึงเอเชียติกแล้วนะครับก็ตรงบริเวณตรงนี้ด้านนู้นสน.วัดพญาไกรอยู่ด้านนู้นนะครับตรงนู้นนะครับนี่ก็คือบริเวณถนนเจริญกรุงนะให้เพื่อนชมนะตอนนี้วันอาทิตย์นะรถก็ว่างๆโล่งๆนะฝนตกปรอยๆแบบนี้นะครับวันนี้เพื่อนชมกันนะเป็นแบบนี้นะบริเวณนี้นะถนนเจริญกรุงจริงๆแล้วเนี่ยจะคับคั่งมากรถจะติดมากบ่อยๆนะครับแต่เพื่อนว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์มันก็เลยไม่ติดสรุปภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากอ้อมใหญ่นะครับนครปฐมด้านนู้นมาผมขับมาผมก็รีวิวเพื่อนชมมาตลอดว่าผ่านอะไรมาบ้างจะมาถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ ถนนเจริญกรุง เอเชียทิกนะครับแต่ผมคงไม่ได้ผ่านนะตรงนั้นนะครับผมจะเข้าบ้านก่อนขอบคุณที่ติดตามชมนะครับแล้วเจอกันนะครับคลิปหน้ากับทัวริ่งวิ่งไปเรื่อยครับมาครับ สวัสดีครับ